สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie live thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกนัดขอพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดมันเมื่อคืนนี้เลยนะคะ ระหว่างคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฟูลแลมค่ะ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ได้อเลฮันโด การ์นาโชค่ะ ลงมาเป็นสำรองนะคะ แล้วก็ดันเป็น super sub ให้กับทีมด้วยค่ะ เรียกว่ารวดเร็วแล้วก็ว่องไวมากนะคะ กับการทำประตูชัยในนาทีที่ 90+3 นั่นเองนะคะ ซึ่งจะจบเกมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ยิงจบปุ๊บนะคะ กรรมการก็เป่านกหวีดปั๊บเลย ซึ่งสุดจัดมากๆนะคะ เขาเรียกกันว่านาทีนี้เป็นนาทีบาปเลยนะคะ เชื่อกันว่าเด็กผีหลายๆคนถ้าได้ดูช็อตเมื่อคืนนี้แล้ว น่าจะหัวใจฟูกันแน่นอนนะคะ ก็เลยทำให้ทีมบุกชนะเจ้าสัวฟูแล่มไปทั้งหมด2-1นะคะ ทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยออกนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ 14 ค่ะ จากคริสเตียน อีริกเซนนะคะ ก่อนที่จะมาโดนดานิเอล เจมส์เด็กเก่าค่ะ ตีเสมอในนาทีที่ 61 นะคะ จบนัดนี้นะคะ ทัพปีศาจแดงเขาก็จะพักบอลโลกด้วยการทำแต้มจี้ติด top four 3 คะแนนเหมือนเดิมค่ะสำหรับฟุตบอลเซเรียอานะคะ ยูเวนตุสกับบราซิโอค่ะ ไมเซคีนเขาทำผลงานโดดเด่นยิงคนเดียวไปทั้งหมด 2 ประตูนะคะ ก่อนที่ช่วงท้ายค่ะ อาคาเดออนมิริกนะคะ บวกอีก 1 ลูกทำให้ยูเวนตุสเปิดบ้านถล่มลาซิโอไปทั้งหมด 3-0 เก็บชัย 6 นัดรวดพร้อมกับแซงขึ้นมาอยู่อันดับ 3 นะคะ ก่อนที่จะพักเบรกฟุตบอลโลกส่วนทางฝั่งลาซิโอค่ะ แพ้เกมเยือนในลีกเป็นนัดแรกของฤดูกาลนะคะ แล้วก็หล่นไปอยู่ที่อันดับ 4 ค่ะ ขอพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่นะคะสำหรับไบรตันที่ร้อนแรงมากแต่ยังไงก็ต้องเศร้านะคะเพราะว่าได้ประตูนำก่อนตั้งแต่นาทีแรก แต่ว่าดันมาโดนแดนนี่อิงค่ะ ตีเสมอนะคะทำให้สุดท้ายวิลล่าเขาแซงชนะไป2-1ทำให้อูไนเอเมรี่นะคะพาทีมคว้า 3 แต้มได้อีกนัดขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 12 นะคะ ส่วนทางด้านไบรตันยังอยู่ที่อันดับ 7 บนตารางตามเดิมค่ะเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะเฟียสมอร์แกนนะคะพิธีกรชื่อดังของอังกฤษได้ปล่อยตัวอย่างของบทสัมภาษณ์บางส่วนผ่าน Twitter ค่ะ ซึ่งเขาเป็นคนที่นั่งจับเข่าคุยกับโรนัลโดนะคะ และคำถามแรกก็คือยูไนเต็ดเนี่ยบังคับให้เขาย้ายออกจากทีมหรือไม่นะคะ แล้วก็มีปรากฏบทสัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งคริสเตียโน โรนัลโดบอกว่าเขาโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหักหลังนะคะ พร้อมกับวิจารณ์พัฒนาการแทบทุกด้านของทางสโมสรว่าไม่ได้ดีขึ้นเลย แถมบอกอีกว่าตัวเองไม่ได้เคารพเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมคนปัจจุบันด้วยค่ะ ทั้งนี้ค่ะ รายการนี้นะคะเขาก็ตัวเต็มจะเปิดตัวในวันพุธแล้วก็พฤหัสบดี ขณะที่ทางสกายสปอร์ตนะคะติดต่อไปยังยูไนเต็ดเพื่อถามความเห็นเรื่องบทสัมภาษณ์ของโรนัลโดแต่ว่าก็ยังไม่ได้คำตอบนั่นเองค่ะท้ายค่ะบรูโน่ เฟร์นันเดสนะคะเขาได้ออกมาวิจารณ์การแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ค่ะ ว่าเกิดในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมนะคะ ซึ่งจะทำการแข่งขันในสัปดาห์หน้านี้แล้วค่ะ เขามองว่าทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ค่ะมีเรื่องราวในแง่ลบมากมายเลยนะคะแล้วก็ยอมรับว่ามีแง่มุมต่างๆที่เขาไม่พอใจโดยการใช้แรงงานทาสสร้างสนามแข่งนะคะ ซึ่งก็ มีคนตายเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยนะคะบรูโน่เนี่ยอธิบายต่อว่านอกจากฟุตบอลโลกนะคะควรเป็นสิ่งที่แฟนบอลผู้เล่นต้อง enjoy แล้วนะคะการแข่งขันครั้งนี้ก็ควรได้รับการจัดการที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจกัน อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะวันนี้เนี่ยต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ